เนี่ย ดอกหนึ่ง นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง ได้สองดอก ป๊าดเห็ดออกเป็นหมู่อยู่ เห็ดก็ออกเป็นหมู่เลยค่ะ เดี๋ยวก่อนก่อนนะ ก่อนนะก่อนนะก่อนนะพี่น้องก่อนนะก่อนนะค่ะ อู้เก็บค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะ พี่น้องมื้อนี้สาวแพรวกับพามาเลาะโคกเลาะเขาคือเก่าละค่ะเมื่อวานนี้เฮาหมานเห็ดทานเต็มกระตาเลยเนาะค่ะกับเห็ดก็เห็ดร่วมหลายๆอย่างหลายๆชนิดแล้วเนาะค่ะ เอามื้อนี้สิมาหน่อยมาหลายซ้ำใดกะไปรุ่นไปตามกันเรื่อยๆคือเก่านะคะพิกัดกะโคกบรรซับมงคลคือเก่าละค่ะ ไปค่ะ เห็ดทานสั่งดอกแรกในคลิปห้องมือนี้ค่ะ ทานสั่งทานหอมเนาะค่ะ นี่ค่ะแพรวยางมาเอาค่ะนี่แพรวได้มาจุ่มนึงแล้วค่ะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่อีกดอกนึงค่ะ นี่ก็แม่นค่ะ ดอกนี้เพิ่นเหยียบหักค่ะ พ่อเห็ดก็ดอกแรกแหกหมานค่ะพี่น้อง เห็ดก็เนาะค่ะ งามๆเลยค่ะ ดอกที่สองค่ะ นี่ดอกที่สามค่ะหมู่เดียวกันเนาะค่ะ ดอกที่ สี่ดิค่ะ <laughs> ลงแล้วได้นี่ ดอกนี่โดนซ่อนค่ะ อยู่เลย นี่ดอกหนึ่งค่ะ อันนี้เห็ดเอียงพวกค่ะ เอาเบิ่งเห็ดกอก่อนนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย พี่น้อง เนี่ย ดอกหนึ่ง นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง ได้สองดอก ป๊าดเห็ดออกเป็นหมู่อยู่ เห็ดก็ออกเป็นหมู่เลยค่ะ บ่าวอีทนี่หมานมาเนาะบ่าวอีทเนี่ย มาเก็บน้ำกันค่ะ เก็บค่ะ เอาดอกนี้ก่อน ดอกงามๆน้อยๆนี่แหละ โอ้อันนี้เห็ดกอบาง นึกว่าเห็ดกอใหญ่เนาะค่ะ มึงในเห็ดอีหยังเนี่ย ปาดมันก่อน โอ้มันกินบ่ได้เห็ดเบื่อค่ะ เบิ่งค่ะเคี้ยขึ้นอีกแล้วพี่น้อง มึงเนี่ยค่ะน่ะ โอ้ยเห็นบ่น่ะ สองดอก หาอีกก่อน มาเก็บดีกว่าค่ะ เก็บสองดอกนี่ก่อน เบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็ดหมู่เดียวกันเนาะค่ะออกยายมาแตะปุ่นนะเพี่ยอีกดอกนึงอุ้ยพี่เพี่ยเห็นบ่ค่ะ บ่เบิ่งกล่องเลยค่ะถ้าแพ้วก็ได้ เนี่ยเนี่ย เคลียร์ก่อนพอนะ พอนะพอนะพอนะพี่น้องพอนะพอนะค่ะ อู้เก็บค่ะ มาค่ะมาเก็บน้ำกัน พอนะเป็นตาสะออนคัก เห็ดเพิ่งเขาก็เกิดก็เห็ดกอปะนี่ค่ะเพราะว่ามาหมาหลายอย่างแถมมือนี่ นี่ค่ะ เขาทาอยู่เด้บัดนี้ เห็ดกอก็หายังบ่ทันได้เบิดเนาะค่ะแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิเหลือบ่ เบิดแล้วจ้ะเห็ดกอหุ่มเนี่ย ไปลุยต่อค่ะพี่น้องพ่อเห็ดผึ่งแดง บัดนี้ค่ะ บานเบิดแล้วโลด โอ้ยอันนี้อยากเทาแล้ว เนี่ยโอ้ย เป็นเชื่อซะได้ละ เห็ดจังไดมาเกิดปนกันอยู่บัดนี้ค่ะ เบิ่ง เห็ดผึ่งแดงกับผึ่งเขา เบิ่งค่ะเห็ดแรงหลาย แตกเบิดเนาะค่ะ พ่อเห็ดละโงกเหลืองค่ะ สามจูม เคลียร์เบิ้ง เห็ดท่านสร้างค่ะเห็ดท่านไง เคลียร์เบิ้ง มันใบไม้มันหนา
ใบไม้มันหนา อืมใบไม้มันหลาย
หนูถันเป็นน้ำเอาเห็ดกัวซะแล้วค่ะ
ตอบให้ท่านดู
ถ้ามันออกมันออกเป็นหมู่เป็นจุ่มดีดี เห็ดกออีกดอกหนึ่งค่ะ มาเอาเห็ดกอดีกว่าเนาะค่ะเห็ดทานในเพิ่นเคลียร์ซะ <laughs> ดอกนี้งามงามค่ะ เบื้องบานนี่ค่ะ เบื้องอันนี้ค่ะ หมู่เดียวกันละพี่น้อง เพราะว่าใบไม้มันหนา อย่างนี้อีกดอกนึง อีกสองตุ่มงามค่ะ เห็ดตะไคร้ดอกหนึ่งค่ะ หมูมันสงสัยเพิ่นเอาไปเบิดแล้วค่ะ ผึ้งเหลืองดอกหนึ่งค่ะ โอ้โมแมนตัวนี้เห็ดผึ้งเขาตัวนี้ค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ ดอกหนึ่ง มีอีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดละโงกเหลืองสองตูมค่ะ ละโงกขาวบานค่ะ นี่อีกดอกนึง ได้สองดอก นี่ค่ะงามๆเลย พ่อเห็ดเผิงนุ่งยุ่งบันนี้ค่ะพี่น้อง สองตุ่มงามๆเลย งูเตะบุบุ เห็ดเพิงแดงดอกหนึ่งค่ะ พูดดอกหนึ่งเถาซ้ำค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะโอ้เอาไปได้ซ้ำค่ะ เห็ดทานอีกแล้วค่ะ สักดอกนะ สองดอกค่ะ ปาดข้างนอกค่ะมันตั้งกล้องก็ได้ค่ะพี่น้อง มันคอยเนาะค่ะพี่น้องคะเบิ่งเบิ่งอันนี้ นี่นี่ เห็ดนาแลไงว้ายมุน <laughs> เกิดเป็นจุ่มอยู่บนนี้ค่ะ งามๆเลยค่ะ มาเก็บน้ำกันค่ะ งามเลยพ่อนะคะ เห็ดอันนี้ออกมูใหญ่ด้วยค่ะถ้าเพิ่นออก เดี๋ยวสิหา ค่อยๆหาไปเนาะค่ะ โอ้ มันแม่งกิน <laughs> เอาง่ายไง หมูมันดูดไว้ เอ้าหักซ้ำหักไว้หักว่าแท้ จะได้ จะได้ค่ะเห็ด เห็ดทานค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะกำลังบานดอก นี่อีกสองดอกค่ะ โอ้โหผู้ใดบ่เหยียบมือปื้อเลยค่ะเอาบ่ได้ซ้ำดอก จ้าพี่น้องกลับมาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรแล้วนะคะ แล้วก็สิมาสรุปผลงานให้พ่อแม่พี่น้องในเบื้องนะคะอันนี้ก็ตาบ้าวอีดค่ะเนี่ยเพิ่นได้ซ้ำนี้มือนี่เห็ดหายากเนาะค่ะบ้าวอีดก็ได้เครื่องตาอยู่สาวแพรก็ได้เต็มตาอยู่นะคะแต่ว่าก็บ่เต็มดีปานใดนะคะมือนี้ก็หมานเป็นเห็ดกอใหญ่กับเห็ดทานเนาะค่ะพี่น้องเห็ดกอใหญ่ก็กำลังสิออกเนาะค่ะก็ออกเป็นหมู่อยู่แต่ว่าก็เป็นห่างๆเนาะค่ะบางห่มก็ออกบางห่มก็บ่ออกเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เห็ดเพิงพร้อมนะคะเห็ดเพิงแดงเห็ดเพิงนุ่งยุ่งก็กำลังออกดีๆนี่แหละค่ะแต่ว่าจักสิออกจังใดค่ะเห็ดกระไดฝนก็บ่ตกโคกก็แห้งละค่ะนี่ล่ะเห็ดทานก็เริ่มหายากเริ่มบานแล้วเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้แพรก็ถือว่ามีความหมายมาฝากพ่อแม่พี่น้องซ้ำนี่แล้วนะคะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนั่นเลยเด้อค่ะขอบคุณค่ะ